ถัดมาครับทุกผู้ชมครับ ราคา น้ำมัน ที่เราขับรถนี่แหละ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายว่ากันเอาเอง ดีเซลขึ้นราคาประกาศโดยปตท.กับบางจาก
ดีเซล ค่ะน้ำมันกลุ่มดีเซลเนี่ยจะขึ้น25สตางค์ต่อลิตรนะคะแต่ถ้าเป็นดีเซลพรีเมียมเนี่ยจะขึ้น50สตางค์ต่อลิตรอันนี้คือกลุ่มดีเซล
มีผลตี 5ที่ผ่านมา
ใช่ส่วนเบนซินเนี่ยราคาคงเดิมค่ะมีผลตั้งแต่ตี 5เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวานนี้รถผมขับออกไปรับสุนัขไปอยู่ที่คลินิกก็มันจะไปเติมน้ำมัน คือน้ำมันมันเหลือนิดเดียว
ค่ะ
คนแน่นเลย คนแน่นปั๊มเลย
คนรู้ว่าวันนี้ขึ้นเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
ขณะที่พูดถึงราคาน้ำมันในประเทศไทยก็ไปต่อราคาน้ำมันโลกของเช้าวันนี้เดี๋ยวคงจะขึ้นอีกบ้างเนี่ย
ขึ้น
ราคาน้ำมันดิบตลาดโลก
ปรับเพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ2สัปดาห์ค่ะคือตอนนี้มีสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโลกหลายประการนะคะอย่างสหรัฐเนี่ยก็กลับมาเปิดพรมแดนให้นักเดินทางจาก30ประเทศเข้าสหรัฐได้โดยไม่ต้องกักตัวดังนั้นก็มีการคาดการณ์ว่าความต้องการน้ำมันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ
ราคาน้ำมันไนเม็กซ์ที่นิวยอร์กขึ้นมา 2.22 ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่า 2.7% ปิดที่ 84.15 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนก็ขึ้นนะคะดอลลาร์กว่าๆค่ะดอลลาร์กับ35เซนต์หรือว่า 1.6% ปิดที่ 84.78 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ทั้ง2ตลาดนี้เป็นราคาปิดที่สูงที่สุดในรอบ2สัปดาห์นะคะนับตั้งแต่ 26 ตุลาคม ส่วนบ้านเราราคาน้ำมันเราอ้างอิงตลาดสิงคโปร์ค่ะน้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์ เช้านี้ขึ้นนะคะขึ้นมาอยู่ที่ 92.56 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลขึ้นมา 44 เซนต์จากเดิมเนี่ย 92.12 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
นี่นะฮะทุกผู้ชมฮะเดี๋ยวเราตามดูกันต่อไป สรุปว่าราคาน้ำมันโลกวันนี้ขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมดเลย
ของเราขึ้นนำไปเมื่อวาน
ค่ะ
นะฮะแต่จะเป็นผลอันเขาบอกว่าต้องดูค่าเฉลี่ย ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ